สนับสนุนช่วงพิชิตธุรกิจโดย เค เอส เอ็ม อี ช่วยเต็มที่ เอส เอ็ม อี มีแต่ได้ โดยธนาคารกสิกรไทย
ท่านผู้ชมครับ อาชีพมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะฮะ เป็นอาชีพที่ทุกท่านอาจจะรู้จักกันดีแต่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ อาชีพนี้ บุรุษท่านนี้รับรองว่าไม่เหมือนใคร และจะทำให้ท่านมองอาชีพนี้อย่างที่ไม่เคยมองมาก่อน ผมกำลังนั่งคุยกับคุณเดชชาติหรือคุณจ้อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีท่านผู้ชมครับ
นะฮะ พี่จ้อนเนี่ยดังนะฮะจากการที่ มีระเบิดในซอยปรีดีพนมยงค์เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว
ครับ ปีดีพนมยงค์สามสิบเอ็ดครับ
ใช่ไหมฮะเมื่อประมาณสักสามสี่ปีที่แล้ว
ครับใช่ เออใช่ครับ
แล้วพี่เป็นยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นนั่งขับวินอยู่ที่วินมอเตอร์ไซค์ครับแล้ว
หมายถึงว่าพี่ประจำที่นั่นเหรอ
อยู่ใกล้ๆครับ
อยู่ใกล้ๆกัน
แล้วมีเพื่อนคนหนึ่งเขาผ่านมาเห็นพอดีเขาก็ผมก็ได้ยินเสียงอยู่แต่ไม่คิดว่าเป็นเสียงระเบิดแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วเพื่อนเขาไปเล่าให้ฟังบอกว่ามีเหตุการณ์ระเบิดตรงนั้นผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูแล้วก็ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปแล้วก็
ครับ ครับ
อัพขึ้นทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับแล้วทางสื่อต่างๆเขาก็นำไปเผยแพร่ทั่วไปยังต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ครับ
คือรูปของพี่เนี่ยเป็นรูปแรกที่พวกสื่อทีวีทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศเนี่ยเอาไปเผยแพร่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นพี่ก็เลยดังขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วยังไงต่อครับหลังจากนั้น
ก็หลังจากหลังจากนั้นก็
ชีวิต อันนี้ติดป้ายอะไรฮะเนี่ยฮะ
อะไรนะครับ
ติดป้ายอะไรครับ
อ๋ออ่าที่เขาจัดระเบียบอ่าจัดระเบียบวินจักรยานยนต์รับจ้างใหม่
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับก็คือให้ผู้โดยสารรู้ว่าเราชื่ออะไรขับอยู่ที่เขตไหนอะไรเงี้ยครับร้องเรียนได้ด้วยครับมี
ฮะ อ๋อนี่นี่ดีกว่าแท็กซี่อีกนะแท็กซี่เรายังไม่ดูเลยงั้นนี่อย่างนี้ดีกว่าพี่เดช
หมายเลขให้ร้องเรียนหน่อย <laughs> ครับ
ผมเนี่ยให้พี่เล่าหน่อยว่าพี่เป็นใครมาจากไหน
เอ่อผมชื่อนะครับนายเดชชาติพวงเกตหรือว่าชื่อเล่นชื่อจ้อนนะครับเป็นคน
ครับ
ภูมิลำเนาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับคือเดินทางจากอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเข้ามา
ศรีสะเกษ
แรกๆผมมาทำงานโรงงานก่อนครับ
ปีไหนอะปีไหนปีไหน
เอ่อน่าจะสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
สิบกว่าปีที่แล้ว
มาทำงานโรงงานได้ประมาณห้าหกปีอะไรเงี้ยก็
โรงงานอะไรครับ
ครั้งแรกที่เข้ามาโรงงานทำตาชั่งครับ
ตาช่าง
ที่เขาชั่งผักชั่งปลาตามตลาดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอฮะที่ไหนครับ
ที่บางขุนเทียนครับ
ครับ
ครับแล้วพอมาทำแล้วมัน เข้าแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นมันก็เออรู้สึกว่ามันไม่ได้เห็นอะไรภายนอกอะไรก็เลยเออ
คลั่นเนื้อคลั่นตัว
ขับ <laughs> เพื่อนๆเขาก็เลยชวนมาขับวินมอเตอร์ไซค์ครับก็เลยลาออกมาขับวินมอเตอร์ไซค์ครับ
ฮะ อ๋อ อืมอืม
ครับปัจจุบันนี้ก็ขับอยู่ที่ซอยปรีดีพนมยงค์ยี่สิบหรือว่าถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเองครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่เราอยู่ในโรงงานเนี่ย
ครับ
เราเรียนรู้อะไรบ้าง
อยู่ในโรงงานมันก็ไม่ค่อยได้เจออะไรก็ได้เรียนรู้เล็กๆน้อยๆแต่คือผมชอบเรียนรู้สื่อเทคโนโลยีหรือว่าเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนี่ยครับ
อืมอืม
ก็เวลาว่างในโรงงานเลิกงานก็นั่ง เอ่อ ท่องดิกชันนารีบ้างอ่านเรื่อง
ครับเอาทำไม ของใครฮะสอนเศรษฐบุตรเหรอ
<laughs> ครับครับครับ
ฮะ ท่องอังกฤษเป็นอังกฤษหรือว่าอังกฤษเป็นไทย
เออก็แรกๆก็ท่องเป็นภาษาอังกฤษไปเป็นไทยก่อนเพราะว่าเรายังไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยแรกๆแต่หลังจากนั้นก็ค่อยเป็นเอ่อ
ครับ ครับ
English to English อะไรเงี้ยครับ
ครับอืมหลักในการพัฒนาตัวเองของพี่อะเป็นยังไง
ครับ ก็ ผมว่าถ้าเกิดเราจะพัฒนาทุกด้านเนี่ยอย่างผมไม่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์หรือเรื่องอะไร
พี่เรียนจบอะไรมา
ผมจบชั้นประถมศึกษาปีที่หกจากศรีสะเกษมาแล้วก็มาเรียน
ครับ อืมอืมอืม
กศนที่กรุงเทพเนี่ยจนจบชั้นมัธยมปลายหรือว่าม หก เนี่ย
ครับแล้วยังไงฮะพอเวลาเวลาพี่พี่เรียนพี่เรียนป หก แล้วออกนี่ออกเพราะว่าอะไรไม่อยากเรียนต่อหรือแม่ไม่ให้เรียน
อืม ครับคือ ด้วยฐานะทางบ้านคนอีสานทั่วไปอย่างในศรีสะเกษนะครับคือจริงๆคุณพ่อคุณแม่ผมเสียหมดแล้วนะครับผมอยู่กับตายายครับแล้วพอจบชั้นป
ครับ อ๋อครับ อ๋อ
หก นี่ก็เออรู้อยู่แล้วครับว่าตายายก็ไม่มีกำลังที่จะส่งเราได้ใช่ครับก็ทำนา
ไม่มีเงินส่ง อืมอืม
จบป หก ปุ๊บก็ทำนาอยู่ประมาณ เอ่อห้าหกปีครับ
ครับ
แล้วค่อยเข้ามากรุงเทพมาหางานทำเนี่ยครับ
อืมตอนไหนที่บอกเราไม่ควรอยู่ที่ศรีสะเกษละ
ก็หลังจากเรียนจบป หก ก็มาช่วยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำนาบ้าง
คือไม่มีอนาคตใช่ปะ
ใช่ครับก็คือพอโตเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วก็ไม่มีเงินใช้อะไรบ้างเห็นคนในหมู่บ้านเขามากรุงเทพ
ครับ ครับ อืมอืม
แล้วเขาเออเขามีเงินมีทองเขากลับไปบ้านอะไรอย่างนี้ก็อยากจะมาหางานทำบ้างครับ
อืมอืมชีวิตพี่เจออะไรบ้างเข้ากรุงเทพ
ก็เข้ามาแรกๆก็ ยังไม่ได้งานนะครับก็มา <coughs> มาหางานทำ ก็เดินหางานไปเรื่อยๆก็ยังไม่ได้นะครับพอดี คนที่บ้านเดียวกันเขาลงมาก็คือเราก็ไปพักอยู่กับเขาก่อนครับ
ครับ
เขาก็ฝากให้ที่โรงเขาเคยทำงานที่โรงงานตาช่างนี่แหละครับก็ไปฝากให้ครับ
อืม
ได้ครั้งแรกก็วันละสามสิบห้าบาท
สามห้าบาทเองเหรอ
ครับ
แล้วอยู่ยังไงวันละสามห้าบาท
ก็สมัยนั้นข้าวแกงมันผมจำได้ว่าถุงละห้าบาทนะครับ
ห้าบาท
ใช่ครับ
พี่กินวันละกี่ถุงเจ็ดถุงก็หมดแล้วนะฮะ
ก็ก็ ก็วันละสองถุงอย่างเงี้ยครับก็คือกินไปสิบบาท
สองถุงก็เหลือยี่สิบห้า
คือทางโรงงานเขาหุงข้าวให้
ครับ
เราก็ซื้อกับข้าวถุงละห้าบาทสองถุงครับ
ครับ
ครับ
อืมแล้วเวลาพี่ได้วันละสามสิบห้าบาทพี่เหลือวันละเท่าไหร่
ก็เราเราก็แทบไม่ได้ใช้อะไรครับก็คือแค่กินข้าว
อยู่ก็อยู่ฟรี
ใช่ครับเจ้าเจ้านายเขา
ก็ใช้วันละสิบบาทหรือวันยี่สิบห้าแล้วพี่เก็บพี่เก็บเดือนเท่าไหร่
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละครับ
พี่เก็บได้เดือนเท่าไหร่ตอนนั้น
<laughs> ก็ คือก็ยังไม่ได้ระบุนะครับก็คือหลังจากที่เราซื้อกับข้าวเหลือเราก็เก็บไว้ครับ
ครับอืมอืม
ครับ
แล้วพี่มองอนาคตตัวเองไงเราอยู่ที่ตาช่าง ได้วันหนึ่งวันมีเก็บวันละยี่สิบบาทเองเดือนละหกร้อยถ้าทำไมเด็กใช้ทำอะไรเลยก็ปีละเจ็ดพันเอง
ครับ ครับ ก็ ก็เก็บตังค์ไว้แล้วก็พอดีมีเพื่อนที่เขาขับวินเขาก็ชวนเราเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ครับ
เสื้อวินมาหรือซื้อซื้อมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับไปซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปไปเช่าสมัยก่อนมันเป็นเสื้อเช่าเขายังไม่ได้ซื้อก็เช่าเขา
ครับอื ม
เช่าเดือนละหกร้อยอย่างเงี้ยครับก็ไปขับก่อน
ครับ ชีวิตตอนขี่วินมอเตอร์ไซค์
ครับ
กับชีวิตตอน ที่เราอยู่ในโรงงานตาช่างเป็นยังไงครับ
อืม ครับแตกต่างกันนะครับคือขับวินมอเตอร์ไซค์มันได้พบเจอผู้คน
อืม
มากหน้าหลายตาทั้งคนไทยคนต่างชาติ ลูกค้าเหมาไปไกลๆก็มีโอกาสเห็นในที่ที่เราไม่เคยไปอะไรบ้าง
พี่ไปขับที่ไหน
เอ่อขับอยู่ที่สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละครับ
สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดก็คือพระโขนงอะไรเออทำไมไปเลือกพระโขนงล่ะ
ใช่ครับพระโขนงครับ ก็เพื่อนเขาขับอยู่ที่แถวนั้นอยู่แล้วครับเขาก็มาตามเพื่อน <laughs> ครับ
อืม อืมอืมอืมได้เห็นอะไรครับ ได้เรียนรู้อะไรครับและทำไมทำพี่ถึงพัฒนาตัวเองหลังจากนั้น
ก็ ก็ปกติเป็นคนที่ชอบดูทีวีแล้วก็ฟังวิทยุอยู่แล้วเขาแล้ว
ครับ
แล้วสมัยก่อนเนี่ยเห็นเขาพูดเรื่องอินเทอร์เน็ตเข้ามาใหม่ๆว่าประเทศไทยเรามีอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่ามันสะดวกสบายนั่ง
ครับ
อ่านข่าวออนไลน์เราไม่ต้องไปรออ่านหนังสือพิมพ์ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยข่าวมาปุ๊บก็อ่านใน
อืมอืม
เว็บไซต์ออนไลน์ได้ก็เลยอยาก
ครับ
อยากที่จะทำแบบนั้นบ้างก็เลยซื้อหนังสือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาอ่านหรือเทคโนโลยีต่างๆมาอ่านครับ
อื
มาอ่านอ่านดูแล้วก็
ม ตอนนั้นพี่จบกศนแล้วใช่ปะ
ตอนนั้นก็จบม
ป หกเองอ๋อ
มต้น พอจบป หกมาแล้วมาเรียนตอนนั้นจบมต้นแล้วครับครับครับ
อ๋อเรียนกศนจบปต้น
ครับครับ
แล้วตอนนั้นพี่ท่องดิกยัง
ก็เริ่มท่องครับครับ
ท่องแล้วท่องดิกตอนอยู่ตาช่าง
ครับใช่ครับ ครับ
อืมท่องดิกทำไมต้องท่องดิกมันมีวิธีเรียนภาษาอังกฤษที่ไม่ใช่ท่องอ่ะ
ก็ก็อยากใช่คือคือเราอยากจะเรียนภาษาอังกฤษแต่ไม่มีคนแนะนำเราไม่มีคนสอนเราคือทางเดียวเราก็
ครับ ตอนนั้นก็มีครูเคสมี มีทิสเดลิเวอรี่แล้วนะเมื่อสิบปีที่แล้วอะ
ครับครับแต่ว่าเราก็ยังไม่มีสื่ออะไรอย่างเครื่องเล่นอะไร
มีแอนดูบิ๊กด้วยนะ
ใช่ใช่ครับก็ เราก็มันมีทางเดียวคือดิกชันนารีที่เราอยากจะรู้คำว่านี้มันแปลว่าอะไรคำว่าน้ำเขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เปิดท่องคำศัพท์พวกนั้นนะครับจนกระทั่ง
อืม ท่องได้กี่ตัวครับ
เรา ก็สิ่งที่รอบตัวเราก็น่าจะได้ทุกตัวครับว่าเขาเรียกอะไรอะไรประมาณเนี้ย
อืม สัตว์เลื้อยคลาน
ลิซัสครับ
เออหลักในการหาความรู้ของพี่ คืออะไรครับ
ก็ เราสนใจอะไรเราก็หาสิ่งนั้นมาเรียนรู้เลยอย่างผมสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์ก็ไปซื้อหนังสือคอมพิวเตอร์เบื้องต้นมาอ่านพอให้เรารู้เบื้องต้นแล้วก็ไปซื้อ
ครับ
ลงทุนซื้อคอมพิวเตอร์มือสองถูกๆมานั่งเปิดเข้าไปพิมพ์งานยังไงอะไรเงี้ยครับเปล่าครับเป็นเป็นตั้งโต๊ะเป็นเดสก์ท็อปครับใช่ใช่
ครับ แล็ปท็อปหรือว่า แล็ปท็อปหรือว่า ตั้งโต๊ะครับครับอ่าแล้วไงฮะ
ก็ใช้ดูหนังฟังเพลงเขาใช้ยังไงใช้แผ่นซีดีเขาเขาใช้ยังไงจนกระทั่งเรา ใช้เบื้องต้นมันเป็นทุกอย่างแล้วก็เลยอยากจะรู้วิธีการเล่นอินเทอร์เน็ตครับ
พี่เจออะไรครับในโลกอินเทอร์เน็ต
ก็แรกๆเข้าไปก็นึกอะไรไม่ออกอยากอ่านข่าวก็พิมพ์ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐอย่างเงี้ยครับก็เข้าไปอ่านไทยรัฐออนไลน์เขาก่อนเลยพวกไทยรัฐเดลินิวก็อ่านข่าวเออมันก็เร็วดีครับคือ
อื ม ครับ อืมอืม
ถ้าเรารออ่านหนังสือพิมพ์ฉบับตอนเช้ามันข่าวมันก็ยังไม่มาไวมันก็อาจจะเป็นข่าวเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยได้อ่านแต่
ครับ อืม
ออนไลน์มันก็เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้เขาก็เอาขึ้นวันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมพี่ได้ความเร็ว
ครับใช่ครับ
อืมอืมแล้วการที่มีรู้มากกว่าคนอื่นได้เปรียบกว่าคนอื่นไหม
ก็ได้เปรียบนะครับอย่างเช่นที่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือ
อืม ครับ
เรามีความรู้ กว่าคนอื่นเขาแล้วก็เอามาพัฒนากับอาชีพเราอย่างเงี้ยครับคือสมัยก่อนยังไม่มี
ครับ
Facebook ยังไม่มี Twitter อย่างเงี้ยก็มีมีเว็บบอร์ดแล้วก็ไป
ครับ
register ขอพื้นที่ของเว็บบอร์ดเข้ามาสร้างสมัยก่อนเว็บบอร์ดของ สองหนึ่งสอง cafe dot com นี่ดังมากเลยให้พื้น
ครับ
ให้พื้นที่ฟรีผมก็ไป ลงทะเบียน register เนี่ยขอพื้นที่เขาทำเป็น รับส่งเอกสารอะไรเงี้ยครับของวินคือื
อ ม
ตั้งแต่นั้นมาก็มีคน search ในใน
โปรโมตตัวเอง
Google ใช่ครับใน Google เนี่ยรับส่งเอกสารงานด่วนนี้ก็จะเจอผมขึ้นมาติดขึ้นมาใน Google ด้วยครับ
ครับ อืมอืม
ลูกค้าก็โทรไปใช้บริการอะไรเงี้ยครับ
อืม คือหมายถึงว่าพี่ไปเป็นบล็อกเกอร์
ครับหลัง
แล้วก็เขียนอะไรป่ะในนั้นเขียนอะไรป่ะ
เว็บ ครับ เว็บเว็บบอร์ดก่อนครับหลังจากที่เขียนเว็บบอร์ดแล้วเนี่ยหลังๆมาก็จะเป็นเว็บบล็อกอยู่ที่ โอ เค เนชั่น ดอท เน็ต เนี่ยครับผมไปอันนั้นก็ไปใช้ใช้ชื่อว่าบล็อกเกอร์ราศีสไลคือเป็นชื่อบ้านเกิดผมนี่แหละครับ
อ๋อเออเออใช้ชื่อ ราศีสไล
ครับแต่ ยู อาร์ แอล ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เค เนชั่น ดอท เน็ตแล้วก็ slash blog แล้วก็ slash slash blog แล้วก็ slash
แล้วก็ slash ราศีสไล บล็อกก่อนแล้วก็ slash ราศีสไล
เปล่าครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
อ๋อราศีรับเปลี่ยนแล้ว
แต่แต่ว่านามนามอ่าเขาเรียกว่านามนามคนเขียนคือราศีสไลแต่ตัวภาษาอังกฤษ ยู อาร์ แอล ก็คือ slash มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ใช่ครับ
ก็คือมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็เป็นแบรนด์ของพี่ไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะในนั้นพี่เขียนอะไรครับใน OK Nation
ก็แรกๆนี่เขียนเรื่องราวที่ศรีสะเกษก่อนครับคือ ด้วยความที่เราใช่ครับเราเป็นคนบ้านนอกมานี่อยากให้คนเห็นจังเลยที่ศรีสะเกษ
สำนึกรักบ้านเกิด
ดำนาเขาทำยังไงการไถนาใช้ควายไถยังไงหรือปลูกหอมปลูกกระเทียมที่หมู่บ้านก็เอามาลงไว้ที่เว็บบล็อก โอเคเนชั่น
อืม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 เป็นไงครับ
ดอทเน็ต นะครับ ก็มีคนกรุงเทพที่เขานั่งในออฟฟิศเขาไม่เคยเห็นอย่างคนกรุงเทพเขาเขาเข้าไปดูกันแบบเยอะมากครับจน
ครับ
ตอนนี้ยอดวิวที่ โอ เค เนชั่น ดอท เน็ต ของผมก็ล้านล้านกว่าครับ
เป็นล้านกว่ารวมๆกันใช่ไหม
ล้านล้านกว่าคนนะครับที่เข้ามาดู
ตั้งแต่เคยเข้ามาดู
ใช่ครับ
แล้วของพี่นี่ ตอนแรกก็คือพูดถึงศรีสะเกษแล้วต่อมา
ต่อมาก็มาอยู่กรุงเทพนานไม่ค่อยได้กลับก็เป็นเรื่องท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับหรือว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างไปเจออุบัติเหตุก็รายงานขึ้นเว็บบล็อกหรือไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยหรือร้านอาหารอร่อยที่เรากินแล้วถูกใจเราก็เอาไปเขียนลงได้ด้วยครับ
อืมอืมอืม อืม
ครับ
คือพี่ก็คือผู้สื่อข่าว
ครับเขา
ใช่ไหมฮะ
ส่วนมากเขาเรียกว่านักข่าวพลเมืองอะไรประมาณนะครับ
เออพลนักข่าวพลเมืองอืมอืม
ครับเคยไปเจอเหตุการณ์อะไรก็เอามาเขียนลงอะไรครับครับ
ฮะก็คือว่าไปเจอร้านอาหารอร่อยคนอื่นเขารีวิวได้เราก็รีวิวได้เพราะเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไกลได้กว่า
เออ ครับใช่ครับ ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้น
มีมีลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วยครับ
จากจากวันนั้นเนี่ยที่ที่ไปอะไรนะไอ้อันแรกที่เข้ามาแล้วหลังจากนั้นมาแล้วมีเพิ่มขึ้นไหมฮะ
ครับมีมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อืมอืม
หลังจากเราเขียนเว็บเว็บบอร์ดก่อน เว็บบอร์ดแล้วก็ไปเว็บบล็อก
ฮะ
เว็บบล็อกที่
ไอ้เว็บบอร์ดนี่ลูกค้ามาเยอะไหม
ก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า
มันเยอะเพราะว่ามันเหมือนมันขึ้นขึ้นใน Google ใช่ป่ะ
ใช่ครับเพราะว่าสมัยก่อนยังไม่ค่อยมีคนทำนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูจะมีแต่บริษัทใหญ่ๆที่เขาทำเว็บเว็บบอร์ดของเขาไว้
ครับ ฮะฮะ ครับ
แต่สำหรับคนทั่วๆไปที่รับ job เองเป็นฟรีแลนซ์อย่างผมเนี่ยไม่ไม่มีเลยมีมีผมคนเดียวที่ทำ
ครับ อืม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 
ครับ
แล้วก็พอเป็นบล็อกแล้วเป็นยังไงฮะ
เป็นเว็บบล็อกแล้วคนยิ่งเยอะเลยครับคือผมใช้รูปโปรไฟล์เป็นคนขับวินมอไซค์มัน
ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ดีขึ้นไหม ครับขับจริงๆนะบางทีผมเห็นวันนั้นวินมอเตอร์ไซค์หล่อบอกด้วยเนี่ยจริงๆเป็นนายแบบมา
ครับใช่ครับ ครับ
มาเป็นจ็อบใช่ไหมเรานี่ขับจริงๆเลยนะคือพี่จ้อนนี่มีตัวตนจริงๆนะ
ใช่ครับ ครับครับจริงๆคือแล้ว ใช่ใช่ครับคือแล้วคนเข้ามาเห็นใน อย่างเว็บบล็อกโอเคเนชั่นคนเขาก็ไปอ่านเยอะเรื่องการเมืองบางเรื่องอะไรเขามีเป็นหมวดหมู่เลยแล้ว
ครับ
คนเขาเห็นใส่เสื้อวินอยู่ในในหน้าโปรไฟล์เขาก็สงสัยว่าเออเป็นขับวินแต่เขาก็มาคอมเมนต์มาทักทายอะไรอย่างเงี้ยเออก็บอกว่าเป็นวินมอเตอร์ไซค์จริงๆคืออ่าหมวดนักข่าวอาสาทั่วๆไปนะครับครับครับ
แล้วหมวดหมวดของพี่คือหมวดอะไร อ๋อนักข่าวทั่วไปพี่มีวิธีการรายงานข่าวไหมมี
ครับ ก็
มีลีลาไหม มีแบบว่าเวลานึกถึงพี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยจะต้องข่าวนี้ต้องต้องพี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
<laughs> ก็ ก็คือจริงๆผมก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรคือเราอาศัยว่าทำข่าวตามความจริงอย่างไปเจอรถเมล์ทับคนหรือไปเจอ รถเมล์ชนกันหรือแท็กซี่ชนกันอย่างนี้ก็แค่ถ่ายรูปแล้วก็อัปเดตขึ้นในเว็บบล็อกเลยเขาก็เขียนบรรยายว่าเหตุเกิดขึ้นที่ไหนเวลาเท่าไหร่ขณะนี้มีอุบัติเหตุรถชนกันมีมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ก็พูดง่ายๆคือ what where when ถ้าพูดภาษาอังกฤษนะเนาะเกิดอะไรขึ้น
ครับครับครับใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดเมื่อไหร่เกิดที่ไหน
ครับ ครับ ใช่ครับ
พี่งานไทยรัฐก็แบบสไตล์ไทยรัฐไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างไอ้วันนั้นน่ะไอ้วันที่ตัวที่ทำให้พี่ดังเลยใช่ไหม
ครับที่เหตุการณ์ระเบิด
อันนั้นคือคือคืออย่างนี้ก็คือคนก็รู้จักไม่มาก
ใช่ใช่ตอนแรกๆก็รู้จักไม่มากแต่หลังจากเหตุการณ์เหตุการณ์ระเบิดเนี่ยเขาก็รู้จักเยอะเพราะว่ามันไปทั่วโลกครับแล้วก็
แต่ ครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าเราจะเป็นใคร เราสามารถใช้โอกาสที่มีอยู่รอบๆตัวเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้